ก็จากคำถามหน้าเพจที่ครูน้ำลงไว้นะคะ ว่า ตัวเลขเยอะขนาดเนี้ยมันคิดได้เท่าไหร่มีค่าเท่าไหร่ก็มีหลายคนตอบมาคำตอบหลายคนก็ค่อนข้างจะตรงกันแต่สำหรับคนที่ยังทำไม่เป็นเนาะครูน้ำจะมาแชร์เทคนิคให้ฟังว่า ข้อเนี้ยวิธีคิดมันคืออะไรแล้ว สัก เอาจริงๆนะ15วินาทีถึง30วินาทีได้คำตอบแล้ว โอเคเรามาดูกันตอนแรกเนี่ยเราเห็นเราอาจจะคิดว่าเอ้ยมันควรจะคิดจากก้อนนี้ก่อนหรือเปล่านะ เนี่ยก้อนเนี้ยเพราะว่าเรามองว่าตัวส่วนมันเท่ากันใช่ไหมแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ถ้าไปรวบจากก้อนแรกกับก้อนที่สองเนี่ยจะง่ายกว่ามากๆเลยอ่ะเราลองมาดูกันตรงนี้ ขออนุญาตเลื่อนตรงนี้นิดนึง ครูน้ำขออนุญาตเริ่มจากก้อนนี้นะ วิธีการคือเดี๋ยวเราจะทำให้ตัวส่วนมันเท่ากันเพราะฉะนั้นหน้าตามันจะเป็นแบบนี้999ตัวนี้ครูน้ำอ่ะก็คือทำส่วนให้เท่ากันก็คือ998ตัวนี้ลอกมา อ่ะหน้าตาจะได้แบบนี้เนาะคราวนี้ถ้าเราเห็นแบบนี้เราจะเห็นว่าส่วนเท่ากันละสเต็ปถัดไปที่มันจะได้หน้าตามจะเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวนี้999คูณ997ส่วน998ถูกไหมอันนี้เป็นข้อสอบเข้าม.1 นะไม่ถือว่ายากจนเกินไป เสร็จแล้วพอส่วนเท่ากันเราก็สามารถที่จะรวบได้นึกออกไหมเพราะฉะนั้นหน้าตามันจะกลายเป็นแบบนี้ อันนี้เขียนให้ละเอียดเลยนะเนี่ย ลบ999คูณ997ส่วน998อ่ะใครเห็นหน้าตาแบบนี้เด็กที่เรียนประถมปลายมาเนาะซึ่งครูน้ำคาดหวังอ่ะสมมติป.5 ป.6 เนี่ยทุกคนต้องรู้แล้วว่าไอ้สองก้อนเนี้ยมันมีตัว เขาเรียกอะไรอะตัวร่วมนึกออกปะ เราสามารถที่จะเรารู้จักสมบัติการแจกแจงการคูณใช่ไหมที่มันเป็นอย่างเงี้ย a คูณ b บวก c เนี่ย เราสามารถที่จะคูณแจกแจงตัวนี้เข้าไปได้ เนาะมันจะได้ a คูณ b บวก a คูณ c แบบนี้ใช่ปะเพราะฉะนั้นถ้ามันคูณแจกแจงได้อะมันก็จะย้ายออกได้เหมือนกัน ใครเรียนกับครูน้ำอันนี้ต้องแม่นละตัวนี้ก็คือมีตัวคูณร่วม ตัวคูณร่วม ลายมือไม่ค่อยสวยเลยเขียนไม่ถนัด <laughs> โอเคอ่ะคราวนี้ ตรงนี้ก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้ พอตัวคูณร่วมเราดึงออก999คูณ998ลบ997ตัวนี้ที่วงไว้เมื่อกี้ดึงออกนะ คราวนี้ ในวงเล็บเนี่ยตรงนี้มันจะเหลือเป็นมันจะได้1ถูกไหมคะมันจะลบกันได้1หน้าตามันจะกลายเป็นแบบนี้ลูก ตัวนี้จะกลายเป็น999คูณ1ถูกไหมไม่ต้องเขียนก็ได้ส่วน998ย้อนกลับขึ้นไปดูข้างบนเมื่อกี้ที่วงไว้สีน้ำเงินเนี่ยมันจะได้เป็น999ส่วน998แล้วนะ เพราะฉะนั้น มันจะเหลือแบบนี้9หน้าจอดับไป998ลบ1ส่วน998คราวนี้ลบกันได้ยังลบได้เลยเพราะส่วนเท่ากันแล้วมันจะได้เป็น998ส่วน998ทุกคนรู้เด็กป.1 ก็รู้998ส่วน998ได้เท่าไหร่ ใช่แล้วข้อนี้ตอบ1ค่ะเก่งมาก จริงๆถ้า นั่งทำเนาะจัดรูปแป๊บเดียวรู้เรื่องเลยว่าข้อนี้จะได้ค่าเป็น1ข้อนี้ไม่ยากเกินไปสำหรับสอบเข้าม.1 นะเพราะฉะนั้นยิ่งฝึกเยอะยิ่งได้เปรียบแล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบายใครทำได้เยี่ยมมากเยี่ยมมาก